โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะก็วันนี้นะครับ ผมจะมาขายรหัส Free Fire นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเลย นี่เป็น skin ปืนนะครับ ทั้งหมดที่มีใน ไอ ดี นี้นะครับ นี่เลยอ่าบอกเลยว่าใครซื้อไปโคตรจะคุ้มนะครับ รหัสนี้ราคาถูกๆนะครับผมราคากันเองเลยนะ ผมปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับอ่าดูซิว่าถ้าเติมเองกับซื้อเอาเนี่ย อันไหนจะคุ้มกว่ากันนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับ นี่เลยอ่าดูเอานะครับ ผมไม่อยากพูดเยอะนะครับ ใครที่สนใจก็ inbox มาได้นะครับที่ Facebook ผมนะอ่าดูระเบิดแม่งโคตรเยอะบอกเลย skin ระเบิด อันนี้ก็เป็น skin ice wall นะครับ นี่เลย ตามนี้นะฮะ ก็มีน้องเขาฝากขายมานะฮะ น้องใน clan เขาเลิกเล่นแล้วเขาก็ฝากขายมา เดี๋ยวผมพาไปดูชุด นี่เลยนะฮะ ชุดบอกเลยว่า เพียบนะครับ อ่า ถ้าเอาไปเติมเองนี่บอกเลยว่ามันไม่คุ้มแน่นอนนะครับ เติมเองหมดเยอะกว่าซื้ออีกนะ แค่งบห้าร้อยบาทนี่เติมเองมันได้นิดเดียวเอง แต่ถ้าซื้อรหัสนี้บอกเลยคุ้มมากนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นชุดผู้ชายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆ ไม่อยากพูดเยอะครับ ประมาณนี้นะฮะ คือน้องในแคนผมเขาจะเลิกเล่นแล้ว แล้วเขาก็ฝากผมขายนะครับ ผมก็เลยเอามาทำคลิปเลย พอดีเลยเป็นคลิปแรกของผมด้วย ผมไม่มีอะไรจะลงไง <laughs> นี่ ดูเอานะครับผม คุ้มมากนะ ถ้าซื้อไปเนี่ย แค่ห้าร้อยบาท คุ้มนะครับ คุ้ม ผมแนะนำเลย อ่า ก็ไม่อยากพูดเยอะครับผม <laughs> มันไม่มีอะไรให้พูดไง อันนี้เป็นรองเท้านะ ดูเอา อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูตัวผู้หญิงกันบ้างนะครับ ว่ามีชุดอะไรบ้างนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมพาไปดูเลย โอเคครับ ก็มาถึงตัวผู้หญิงแล้วนะครับ นี่เลยนะ เป็นชุดผู้หญิงนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้คุ้มมากนะครับ ชุดผู้หญิงก็เยอะเหมือนกันนะ ใครที่สนใจก็ทักเฟซผมมาได้เลยนะฮะ นี่ ขายกันแบบราคากันเองมากครับ ราคาห้าร้อยบาทพร้อมจบนะครับ ไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ อ่า ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ สนใจก็ทักมานะ โอเคเนาะ นี่เลย ชุดผู้หญิงก็เยอะเหมือนกันนะ มันก็ตามงบอ่ะ ถ้าไปเติมเองก็ไม่ได้เท่าซื้อเอานะ ผมบอกเลย <laughs> ใครที่สนใจก็ตามนั้นนะฮะ เออ กูจะย้ำทำไมนักหนาวะเนี่ย อ่า ให้ดูนะฮะ ให้ดู เผื่อมีคนสนใจนะครับ หมดแล้ว มีเท่านี้ <laughs> ไปแล้วนะครับผม หมดแล้ว มีเท่านี้นะฮะ นี่ก็จินะครับ โอเค